พอดีคุณทัศนัยเขามีน้ำใจ จะช่วยปลดหนี้แกที่ติดฉันกับบุญเนตรให้อ๋อยังไม่พอนะ เขายังจะช่วยยกหนี้ของแกที่ติดเขาให้อีกด้วย แกต้องขอบคุณบุญเนตรที่พาแกมาที่นี่
มึง มึงอย่าว่ากูเลยนะ กูจำเป็นต้องกินต้องใช้อ่ะจะให้เลี้ยงมึงทุกวันกูก็ไม่ไหว
อืม
มึงก็ไปตามหนูสิไม้คุณทัศนัยเขาแค่นี้ก็หมดเรื่อง
ใช่
พวกเฮียกูไม่ยอมเว้ยไอ้บุญเนตรไอ้บุญเนตรว่ามึงหลอกกูเหรอสั่งกูหักหลังกูเหรอไอ้บุญเนตรนี่ว่ามึงหลอกกูมาเหรอเฮ้ยมึงหลอกกูมาเฮ้ย
ผมว่าคุณควรทำตามข้อตกลงที่เราคุยกันนะ ทุกคนจะได้หมดหนี้
อืม
ส่งตัวสุมาลามา
แล้วมึงจะทำอะไรลูกกู
เรื่องนั้นไม่ต้องถามก็รู้ป่ะครับคุณพ่อ